วัสดีค่ะ อาจารย์มนย่านะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสอบนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือคัมภีร์เล่มที่ 1 ว่าด้วยเรื่องของ Sound Cloud ค่ะ เราจะมีนะคะการสอบ Sound Cloud ทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกัน วิธีนะคะในการสอบก็คือให้ทุกท่านนะคะ เปิด Sound Cloud ฟังนะคะที่อยู่ในโน้ตนะคะทีละ 1 เรื่องค่ะ เมื่อฟังจบ 1 เรื่องนะคะให้เราเก็บ คำถามไว้ในใจว่าก่อนฟังนะคะให้ทุกท่านเก็บคำถามในใจว่า สิ่งที่เราได้ฟังอยู่นั้นนะคะ Big Boss Paul นะคะท่านกำลังจะบอกอะไรเราตั้งคำถามในใจนะคะว่า สิ่งที่เรากำลังฟัง Sound Cloud อยู่นั้นนะคะ Big Boss Paul ท่านกำลังต้องการที่จะบอกอะไรกับเรา เมื่อฟังจบเรียบร้อยแล้วให้สรุปความเข้าใจการฟัง Sound Cloud นั้นนะคะ และส่งการบ้านนะคะเพื่อมาสอบวิธีการส่งข้อสอบทำได้อยู่ 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะอัดเป็นคลิปเสียงค่ะ นะคะ แบบแรกนะคะอัดเป็นคลิปเสียงค่ะ โดยวิธีอัดให้อัด ทีละ 1 เรื่องค่ะ แล้วทำแบบนี้จนครบทั้ง 8 เรื่องค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ อัดเป็นคลิปวิดีโอค่ะ แบบอาจารย์มุญญาแบบนี้เลยก็คือเห็นหน้าค่าตากันเลยทีเดียวนะคะ ว่าท่านนั้นเข้าใจนะคะการฟัง Sound Cloud นี้อย่างไร อัดคลิปทีละ 1 เรื่องเป็นแบบวิดีโอนะคะ นี่แบบที่2เนาะอัดวิดีโอแบบนี้ให้ครบทั้ง 8 วิดีโอค่ะ เมื่อทั้งหมดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งนะคะข้อสอบลงมาที่นะคะห้องที่ 1 วิธีการส่งก็คือแท็กนะคะท่านอาจารย์ผู้ตรวจนะคะข้อสอบนะคะแท็กชื่อของท่านลงมาว่าเราชื่อนี้นะคะอยู่ทีมนี้นะคะขอส่งสอบนะคะ Sound Cloud 8 เรื่อง หลังจากนั้นเมื่อแท็กชื่อและพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็นำคลิปวิดีโอหรือคลิปเสียงเนี่ยส่งเรียงลงมาได้เลยทีละ 1 เรื่อง ส่งมาทีเดียวเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้ครบทั้ง 8 เรื่องนะคะ และก็รอนะคะการตรวจนะคะของท่านอาจารย์ หากท่านอาจารย์ยังไม่ได้ตรวจหรืออาจจะหลุดหรือข้ามไปอย่ากังวลนะคะ ให้แท็กชื่ออาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกท่านอาจารย์ว่าได้ส่งมาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ ได้ตรวจข้อสอบของเราแล้วหรือยังนะคะ ถ้าผ่านเรียบร้อยแล้วท่านอาจารย์ก็จะขออนุญาตเรานะคะ เชิญเรานะคะออกจากห้องนี้และแสดงความยินดีกับเราด้วย และท่านก็จะเชิญเราเข้าห้องที่ 2 คัมภีร์เล่มที่ 2 ในเวลานั้นทันทีค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ